ายไม่มาเช้าก็มาบ่าย วันนี้วันที่สามใช่ไหมคะ เดือนสิบสอง ปีหกสามนะคะ นิเคอิเช้านี้นะคะ นิเคอิเช้านี้ มันเด่นมากมาย แต่ไม่รู้มันจะมาหรือเปล่านะ เราว่ามันมาแน่นอนนะวันนี้ มองแล้วนะคะ มันจะมาแล้วค่ะคู่นี้นะคะ คู่นี้เลยนะคะ เราฟันให้เลย นี่ตัวฟัน นี่ เขาเรียกว่าคู่วินคู่นี้เป็นคู่ที่มาบ่อยมากนะคะ แล้วมันก็เด่นในวันนี้ซะด้วยนะคะ คู่รอง เจ็ดเก้ากันเจ็ดหก แปดเก้ากันแปดหกนะคะ ตัวนี้นะคะ กันเบิ้ลก็คือเจ็ดเจ็ดแล้วก็หนึ่งหนึ่งแค่นั้นเองนะคะ กันเบิ้ลสองคู่นะคะ ตัวแปรที่จะมาก็คือเด่นเจ็ดนะคะ เด่นมากมายเจ็ดกันก็คือหนึ่งนะคะ สายรูดเจ็ดกับหนึ่งนะคะ ตัวนี้เด่นรูดกันหนึ่งนะคะ ตัวนี้ ถ้าใครฟังไม่ครบเนี่ย ก็จะไม่รู้นะคะ ต้องฟังให้จบนะคะ ตัวนี้เนี่ยเด่นมากมายรูดไปเลยเจ็ดกันก็คือหนึ่งก็คือสายรูดก็จะเป็นเจ็ดกับหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเจ็ดมันกลายเป็นหนึ่งมันก็จะมาจับคู่ตัวนี้ ตัวแปรของมันนะคะ เราให้มาชมกันตัวนี้ก็เป็นหนึ่งเจ็ดตัวแปรที่เจ็ดมันจะกลายเป็นหนึ่งถ้าเจ็ดมันไม่กลายเป็นหนึ่งจะเป็นตัวนี้นะคะ ถ้าเจ็ดไม่กลายเป็นหนึ่งมันจะเป็นเด่นตัวนี้ ตัวนี้เลยนะคะ แต่ถ้ามันกลายเจ็ดกลายเป็นหนึ่งเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้ากันด้วยหนึ่งหกตัวนี้นะคะ ตัวกันนะคะ ตัวกัน แต่เราเม็ดเดียวตัวนี้แหละเจ็ดแปดนะคะ ตัวนี้เนี่ยเรามาวิเคราะห์ซื้อหวยมันจะเป็นอย่างนี้นะคะเออมันจะหนีเรานะนะแต่เราว่าเนี่ยเม็ดเดียวเลยเนี่ยเจ็ดแปดสายลากนะคะ สายลากนี่ขอให้เจ็ดแปดมันมาบนนะ สายลากก็เจ็ดแปดเลยเจ็ดแปดนะคะ ตัวหนึ่งก็คือเจ็ดศูนย์นะถ้าศูนย์มาบนเจ็ดมาบนลากเจ็ด แปดกับเจ็ดศูนย์นะคะตัวนี้ สายลาก จัดไปค่ะเช้านี้นะคะขอบคุณทุกคนผิดถูกประการใดเราขออภัยนะคะเป็นเลขวิเคราะห์นะ วิเคราะห์หวยที่จะมานะคะ เราให้ดูกันไปนะคะ ผิดยังไงอย่าว่ากันนะคะเราชอบวิเคราะห์หวยนะคะอย่างนี้ นะคะผิดบ้างถูกบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะจะให้ถูกทุกวันนี่ไม่ได้นะคะถูกทุกวันไม่ได้นะคะเดี๋ยวก็หาว่าเป็นปอบอีก นะคะพูดเล่นนะคะ แถวบ้านเขาบอกเขาถูกบ่อยเป็นปอบนะ นะคะ ผิดบ้างถูกบ้างนะคะปกติคละเคล้ากันไปนะคะขอบคุณทุกคนนะคะเช้านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ถูกหวยแล้วนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะสุดท้ายนี้แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย